โอเคนะต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม FaNozch คนเดิมหน้าตุ๋ยคนเดิมนะอ่าวันนี้นะครับผมจะมาเล่น Skywars อีกครั้งหนึ่งนะโอเค ซึ่งพวกเราก็มาคนเดียวไม่มีใครมาด้วยเศร้าจังเลยอ่ะอ้าวมีบันไดด้วยเหรอเพิ่งรู้ตัวนี้มีบันไดด้วยเฮ้ยเฮ้ยเขาเข้าไปได้ด้วยสุดยอดแจม
เออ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 
เฮ้ยอุ้ยลึกเฮ้ยเสียงอะไรวะเสียงคุ้นๆเหมือน
เอ้ยที่นี่มันสวยจังเลยโอ้มีแววด้วยสอดยอดไปเลยชอบชอบแบบนั้น
อ้าวอีนาโต
อะไรอย่างเงี้ย
ไอพี่พี่อีนาอีนาตูพี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวฟาโรห์ได้มาได้ไงเนี่ย
เออเออไอพี่โตใช่ไหมเนี่ย
เราฉันเองอ่ะ
เออเออ
เออคือเออเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเออฉันไม่ได้ตั้งใจจะมาเล่นในนี่นะเออคือว่าฉันมาชมวิวเฉยๆอ่ะใช่ไหมใช่ไหมใช่ใช่ไหมก้อนหินใช่ไหมใช่ไหม
ชมวิว
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมในแม่น้ำใช่ไหมน้ำ ให้ใบเขาบอกว่าใช่
สุดยอดแล้วพี่โตมาที่นี่พ่อพ่อจะมาชมวิวหรือมันทำอะไรเนี่ย
เออเออฉันยอมรับกันได้ว่าฉันมาเล่น Hypixel แล้วนายมาเล่นด้วย
เออ เออใช่ใช่ผมจะเอ้ยชุยใช่ใช่ผมจะมาเล่นด้วย
แต่แต่นายก็มาเล่นด้วยนั้นเราไปกันเลย
แล้วแล้วพี่โตเคยเล่นไหม
เอออะไรอ่ะ
skywars รู้จัก skywars ไหมพี่
skywars มันคือเกาะลอยฟ้าฉันก็เล่นเป็นนิดหน่อยนะ
เล่นไปนิดหน่อยหรือไม่เคยเล่นเลย
เออก็ได้ฉันผิดเองอ่ะฉันไม่เคยเล่นเลย
<laughs> อันนี้พี่พี่น่าจะเคยดูคลิปล่าสุดผมมาแล้วแหละคลิปที่ผมเล่นนั่นน่ะเออพี่น่าจะรู้วิธีการเล่นอยู่แล้วอะ
ใช่แล้วเออใช่แล้วฉันเคยเห็นคลิปของนายด้วยแล้วฟ้านอน
โอเคไปเลยพี่ผมจะเริ่มแล้วสามสองหนึ่ง
ไปเลย
โอเคตอนนี้เราเริ่มเลย
เออ เออเทในโซจอไปเลยเอ้ยโมโมโมนายกันทำไมวะเอ้ยเอ้ยโมนายกันทำไมวะโอ้โอ้ก็มาอยู่แล้ว
<laughs> อะไรวะพี่วาย
โอ้ยตกใจหมดเลย
อ่าพี่น่าจะรู้อยู่แล้ววิธีการเล่นนะโอเคเกมจะเริ่มมาสามสองหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูใส่กางเกงในไม่ทันไอ้นายอ่ะ
โอ้ยหน้าตูดเอ้ยในโหมดที่ผมเลือกเป็น
ไอ้นาย
skywars แบบโหมดที่ของมันจะเออตันกว่าตันของมันจะดีกว่าพี่พี่ลองมาดูกล่องข้างล่างพี่ก็จะเห็นความตันของของไอ้
ฉันเห็นแล้วว่า
ไอ้ยหน้าตูดเฮ้ยไอ้ฝั่งนู้นมีปัญหากับเราอะเฮ้ยมันปาไข่ใส่ผมอี
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงปาลงอันธรรมอาธรรมาเยี่ยแวน
พี่ดูดิมันคนไม่ดีอะพี่เฮ้ยพี่โต เราพี่ระวังระวัง
ก่อนที่จะเรามาสู้คนเราจะมาลองเพลงกันอ่ากับข้าวซอบริการลาฟ้า
ไม่นะ ไม่โดน พี่โต
โอ้ย เดี๋ยวได้บ้านเราไม่รอดอีกโอ้ยนอนอะไรเนี่ย
โอ้โหฉันผิดเองพี่โตว้าย
ฉันจะต่อไปแล้ว
โอ้ยพี่พี่โตพี่โตระวังหลัง
โอ้ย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 
ข้ามาพี่ข้ามันอ้า ว้ายพี่โต มาพี่พี่พี่
เย้เย้เย้
ตานี้เราต้องชนะพี่ตานี้อ่ะเฮ้ยของของดีอยู่โอ้ยพี่มันมันถึงกลางกันเร็วมากพวกนี้อ่ะผมยังไม่ถึงไม่ไปถึงไหนเลยเนี่ยโหอีหน้าตัวอยู่ตรงนู้นเต็มเลย
งออาแคทา องฟ้า โอ้ยกูจะจังเลย
เฮ้ย
อ้าวจะไปแล้ว
ธนูมันอะไรมันจะหมดสักทีวะเนี่ยธนู
ไอ้
พี่โตรอบเดี๋ยวจะตาย ไม่โดนผมเป็นคนยิงธนูไม่แม่นเลยพี่ต้องฝึกผมนะพี่โตยิงวิธีการยิงธนูให้แม่นนะ อะไรขึ้น พี่โต
ชอบผิดเองชอบผิดเองอ่ะ FaNozch
ไม่นะ ไม่พี่โตอย่าทิ้งภาระให้ผมพี่เกียรตีมัน
เออชอบมาเลยทิ้งภาระเออเออเออชอบผิดเองอ่ะ
ตกไปผมฆ่ามันหนึ่งคนผมฆ่าหนึ่งคนเฮ้ย
แต่ เอ้ยFaNozch มึงเล่นเก่งมากเลยกูให้ใจกลับมา
เก่งบ้าอะไรล่ะพี่ไม่เก่ง
มันไม่มีชุดเกราะ น่าจะ โอ้ยน่าตัวเอ้ยกูกำลังชอบมึงโอ้ยโอ้ย
อ้าวแลกจังโอเค
แรกก็แห่แล้วชาไปคาม
อะไรวะ
เดี๋ยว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 สเก็ตเก่งในเสร็จแล้วโอเคเลยเตรียมตัวรอสามสองหนึ่งไปเลย
อือ ลงเย่ ของนี้เลยเฮ้ย
โอ้ย
อะไรอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเลือดเหลือครึ่งหนึ่งเลือดเหลือครึ่งหนึ่งเลือดเหลือครึ่งหนึ่ง
ใครมาอยู่อ้ายังยิงพี่โตชานผมมีแต่ลูกอะผมไม่มีอ้าตกไม่ผมเลยยิงจะตกเลยอะ ความหวังเหลือแต่พี่พี่โอ้เลือดพี่เหลือหกเองอะ
เออเยี่ยมมากเลยโอ้ย
โอ้พี่เลือดพี่เหลือสามดอกดอกเดียวพี่ได้จะแบบ พอเพลงเท่านี้กระแสขึ้นมาเลยอะพี่
บ้าคามแมวแมว
โตพี่เอ้ยพี่พี่พี่มันมันมันเป็นลงนะเป็นมันโอ้โหโอ้โหโอ้บักคำเมียวเมียวบักคำเมียวเมียว
มามา
พี่มันต่อพี่พี่มันต่อมาทำไมของที่เราได้แต่ละอย่างมันโอ้พี่เลือดเหลือหนึ่งโดนหนึ่งดอกไปนะพี่โต มันพี่มันต่อมาพี่พี่ระหว่างนี้แล้วพี่มันตกเลย มันตกเนี่ยพี่โตอยู่นี่ทำไมอะ
กูชอบเป็นเอง
พี่โตตายเลย
ตายดีกว่า
ขี้หน้าตูด โอ้ยพี่แกเบรกกางเกงในตัวเดียว
โอ้
อีเป็ดหน้าตูดไม่โดนอีกแล้วเนี่ยก็โคตรกากเลย ไม่นะพี่โตเราหลุดสายไปแล้วตอนนี้ อะไร เออเออไม่นะตายไปแล้วพี่โต